จัวซัวเซิร์ซีและปาไทเดลิกถูกจับภาพได้ว่าขณะเดินทางเข้ามาชมเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเวสต์แฮมที่โรงละครแห่งความฝัน พวกเขาทั้งสองคนกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากปัญหาอาการบาดเจ็บล่าสุด แต่ที่น่าสนใจก็คือ สภาพร่างกายของทั้งคู่ดูแข็งแรงดี เดินได้ปกติโดยไม่ต้องใช้ไม้ค้ำหรืออุปกรณ์ใดๆช่วยพยุงทั้งสิ้น ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อกระบวนการฟื้นฟูของทั้งคู่ ในรายของอังเดโอนาน่าที่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในเกมนัดนี้ ก็มาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมตามปกติขณะเดียวกันก็มีโมเมนต์ที่จวดสัวเซิร์สซีทักทายเหล่าบรรดาผู้บริหารระดับสูงของสโมสรสร้างบรรยากาศที่ดีก่อนเกมในหมู่แฟนบอลนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เซิร์สซีเดินทางมาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมถึงขอบสนามมันสะท้อนถึงสปิริตและความผูกพันที่เขามีต่อสีเสื้อปีศาจแดงอย่างแท้จริง